พลพรรคนักปรุง
ทำอาหารยังไงให้สนุก ของทุกอย่างมันมีมุมมองที่แตกต่างให้เรามองเสมอครับ อาหารจานเดียวกันทำกันคนละวัน ก็ยังได้รสชาติที่แตกต่างกันเลย แล้วถ้าเราใส่ความคิดไอเดียใหม่ๆเข้าไป มีเหรอที่เมนูใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ดีกรีของสิ่งที่ผมกำลังพูดถึง ผมเรียกมันว่าลายเซ็นครับ อาหารทุกเมนูคุณใส่ลายเซ็นของคุณลงไปได้ จะผาดโผนแค่ไหนอ่ะก็อยู่ที่จินตนาการของคุณ เข้าครัวปลดปล่อยจินตนาการกันเถอะครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับเมนูที่ผมนำมาฝากวันนี้นะฮะทุกเมนูมีกลิ่นอายของความสนุกซ่อนอยู่ อย่างเมนูแรกเนี่ยนะครับเป็นซุป เป็นซุปที่ดัดแปลงแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากชีสเบอร์เกอร์ครับ สำหรับซุปตัวนี้นะครับหลักๆเนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบของตัวซุปเนื้อที่มี base เป็นมะเขือเทศนะฮะแล้วข้างในก็จะมีแครอทมี celery มีหอมใหญ่มีถั่วลันเตานะครับจะเสิร์ฟคู่กับขนมปังบาเกตแล้วก็มีชีสเชดดาร์นะครับรสเข้มๆรวมถึงเบคอนกรอบด้วยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงตัวซุปกันก่อนเลยครับสำหรับตัวซุปนะครับเราก็จะใช้เนื้อบดนะฮะเรานำเนื้อบดเนี่ยไปรวนในหม้อให้สุกดีซะก่อน ระหว่างที่รวนเนี่ยไขมันของเนื้อจะออกมาด้วยนะครับให้สะเด็ดตรงส่วนที่เป็นไขมันตรงนั้นทิ้งนะครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับในหม้อก้นหนาใบใหญ่นะครับให้เราใส่เนยลงไปสองช้อนโต๊ะผัดหอม กระเทียมเซเลอรี่และก็แครอทผัดประมาณห้านาทีครับ เราผัดประมาณห้านาทีนะครับเวลาที่เราผัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผักมันจะมีน้ำออกมาจะสังเกตดูนะครับเหมือนแครอทจะมีลักษณะเงาๆนะฮะเขาเรียกว่า sweat sweat เหมือนเหงื่อออกเวลาทำซุปใช่ไหมครับเพื่อเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความแตกต่างเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเติมพวกเครื่องเทศพวกสมุนไพรลงไปอย่างซุปของฝรั่งเนี้ยแน่นอนเราก็ต้องใช้เครื่องเทศสมุนไพรของฝรั่งเขาแล้วเวลาที่เราใช้ไม่เยอะผมว่าการใช้แบบแห้งมันก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่อันนี้จะเป็น tomato paste นะครับหรือมะเขือเทศเข้มข้นนั่นเอง จะช่วยให้สีสวยแล้วก็มีรสของมะเขือเทศที่เข้มข้นตามชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศบดนะครับผมเขย่าก่อนกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่ร้อยกรัมเราใช้ไม่หมดนะครับเราใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม ถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้เป็นมะเขือเทศเป็นลูกๆเลยได้นะครับชั่งน้ำหนักให้ได้สองร้อยห้าสิบกรัมเอาไปปั่นซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสครับผม เครื่องปรุงรสก็จะเป็นเครื่องปรุงรสพื้นฐานนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ในอาหารฝรั่ง ทุกประเภทต้องมีนะครับนั่นก็คือเกลือและพริกไทยเกลือวันนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเกลือแบบ คุณภาพดีนะครับใส่เกลือลงไปครับผม เวลาที่เราปรุงอาหารฝรั่งนะฮะเราจะใส่เกลือเป็นระยะระยะเพราะนอกจากเกลือเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเค็มแล้วเขายังช่วยดูดน้ำออกจากผักแล้วก็ทำให้ซุปของเราเนี่ยนะครับมีสีที่สวยด้วยครับ พริกไทยครับผม เนื่องด้วยความที่ว่าเป็นซุปเนื้อนะฮะพริกไทยก็ใส่ดุหน่อยได้ครับ แล้วก็จะมี cayenne pepper นะครับเป็นพริกแห้งประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผัดครับผม เอาละครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใส่เนื้อที่เรากรองน้ำไว้เนี่ยครับออกไป ใส่กลับลงไปนะครับผม ใส่น้ำสต๊อกครับ ใบกระวานใบกระวานไม่ต้องใส่เยอะนะฮะใบเดียวก็หอมแล้วครับ แล้วก็พาสเล่วันนี้เราใช้เป็นแบบแห้งนะครับ พาสเล่เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ พอเดือดแล้วนะครับผมก็จะปิดฝา เราจะเคี่ยวเขา simmer ฮะด้วยไฟต่ำๆนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีให้แครอทเนี่ยเขามีความนุ่มในระหว่างนี้นะครับเรามาจัดการกับเจ้าเบคอนของเราครับเราจะทอดเป็นเส้นทั้งเส้นแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือเพื่อความสะดวกนะฮะผมตัดเป็นชิ้นนะครับ สูตรนี้ที่เราทำเนี่ยนะครับก็ เสิร์ฟได้ประมาณสัก หกที่นะฮะหกที่ใหญ่ๆ เบคอนนะครับเราก็ทอดเราก็ย่างให้ได้ตามความสุกที่เราชอบเลยเวลาที่เราทานเบอร์เกอร์ใช่ไหมฮะ เขาจะต้องมีขนมปังอ่าวันนี้เราใช้เป็นขนมปังบาเกตหรือขนมปังชนิดไหนก็ได้นะครับ ตัดเป็นแผ่นยาวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทานเลยฮะ ขูดชีสลงไปด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าไปอบครับ กลับมาดูเบคอนของผมนะฮะ สีสวยดีแล้ว ผมก็ยกออกมานะครับ เอามาซับน้ำมันนิดนึงฮะ กลับมาดูซุปของเรานะครับชุ่ม ว้าวน้ำออกมาอีกเยอะแยะเลยนะครับแครอทเนี่ยนะฮะ โอ้จิ้มลงไปก็นุ่มดีแล้วใช้ได้เลยครับ ใส่ ถั่วลันเตาลงไปครับ ถั่วลันเตานี้เป็นถั่วลันเตาแช่แข็งนะครับพอเราเอาออกจากตู้ frozen ให้เราล้างน้ำนิดหนึ่งนะครับใส่ลงไปต้มให้ถั่วเนี่ยเขานุ่มดีใช้เวลาไม่เยอะครับคุณผู้ชมประมาณสักสองนาทีฮะ เป็นซุปที่ ต้องบอกว่าเนื้อเยอะเยอะกว่าน้ำนะครับ แต่งรสด้วยเกลือพริกไทยสุดท้ายแค่นี้อยู่แล้วครับ ขนมปังของพลก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันฮะ นี่นะครับโอ้โห ชีสเชดด้าเยิ้มๆกำลังละลายเลยครับ ที่เหลือเราก็แค่ จัดลงจานเลยครับขนมปังกับเชดดาร์ชีสนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ผมประยุกต์จาก ซุปหัวหอมแบบฝรั่งเศส เบคอนด้านบนนะครับเท่านี้นะครับก็พร้อมที่จะสนุกกับเมนูซุปในรสชาติของชีสเบอร์เกอร์ได้แล้วครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
พูดถึงกุ้ง ล็อบสเตอร์ นะครับหลายๆคนจะคิดว่าโอ้โหเป็นเมนูที่ไม่มีทางทำเองที่บ้านได้เด็ดขาดถ้าจะรับประทานทั้งทีเนี่ยต้องไปร้านอาหารหรูๆแล้วก็จ่ายเงินแพงๆไม่จริงครับตอนนี้เนี่ยอะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้วคุณสามารถปรุง ล็อบสเตอร์ ในครัวของที่บ้านคุณได้ครับ เจ้า ล็อบสเตอร์เทอร์มิดอร์ ใช่ไหมครับเขาเป็นอาหารสัญชาติฝรั่งเศสครับปกติก็จะเป็นเนื้อ ล็อบสเตอร์ นะครับซึ่งอยู่ในซอสที่ข้นๆมีส่วนประกอบของไข่แดงมัสตาร์ดและก็บารันดีหลังจากนั้นเนี่ยก็โรยชีสข้างหน้าแล้วก็ไปอบให้ชีสเยิ้มๆเลยแต่สำหรับสูตรนี้พลปรับให้มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นมากขึ้นครับก็ใช้เครื่องปรุงรสแบบญี่ปุ่นใส่ส่วนประกอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้าไปเรียกว่าหรูหราเอาใจคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นแล้วกันครับ ในการใช้กุ้ง ล็อบสเตอร์ แบบแช่แข็งแบบนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยฮะจะมีการละลายน้ำแข็งที่ผิดวิธีนะครับเพราะว่าจะเอาไปโยนเข้าไมโครเวฟหรือไม่งั้นก็จะเอาออกจากถุงแล้วไปโยนแช่น้ำนะครับวิธีนั้นอย่าทำเด็ดขาดครับเพราะว่าจะทำให้เนื้อของ ล็อบสเตอร์ เนี่ยครับเสียรสชาติพลมี trick ง่ายๆนะฮะเวลาที่เราต้องการจะใช้ครับง่ายนิดเดียวเอาออกจากตู้แช่แข็งมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงวิธีนี้ครับง่ายๆเลยหลังจากนั้นเนื้อของ ล็อบสเตอร์ ก็พร้อมใช้แล้วแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ trick ในการปรุง ล็อบสเตอร์ ชนิดนี้ให้อร่อยบอกได้เลยครับว่าอย่าไปปรุงเขานานนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบการผัดอะไรก็ตามใช้เวลาเนี่ยให้น้อยที่สุดคุณจะได้รสชาติที่ต้องเรียกว่ารสชาติที่เข้มข้นของเนื้อ ล็อบสเตอร์ จริงๆนะครับเอาละมาดูด้านในกันฮะ ล็อบสเตอร์ ของเราอันนี้ก็คือสุกมาแล้วนะครับโอเค วันนี้สูตรที่พลจะใช้เนี่ยจะใช้ทั้งหมดสองตัวด้วยกันครับในการปรุงนะฮะสูตรนี้เนี่ยเราจะเอาเนื้อออกมาก่อนนะครับ พลก็จะตัดก้ามออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อจากตรงก้ามออกมาง่ายๆนะครับผมใช้กรรไกรตัดได้เลยฮะ นี่นะครับ ส่วนเขียวๆตรงนี้นะฮะทานได้หมดเลยนะครับ ส่วนถุงลมเราก็ดึงออกครับผม สำหรับตัวเนื้อนะครับเราก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ ได้เนื้อ ล็อบสเตอร์ ออกมาเยอะแยะเลยนะครับแต่อย่าลืมนะฮะเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยครับกระทะครับผม ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟกลางๆเราใส่เนยลงไปครับ ผัดหอมใหญ่นะฮะ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่สาหร่ายวากาเมะด้วยครับวากาเมะเนี่ยเขาจะมาเป็นในลักษณะแห้งนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยฮะประมาณไม่เยอะเลยนะครับหลังจากที่เราแช่น้ำลงไปมันจะพองตัวเร็วมากครับผัดหอมใหญ่ให้นุ่มดีใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ เราใส่ ล็อบสเตอร์ ลงไปเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ปรุงรสนิดเดียวพอครับเกลือ พริกไทยครับ ปิดไฟได้เลยทันทีฮะไม่ต้องปรุงเยอะครับ กลับมาดูที่สาหร่ายวากาเมะของเรานะฮะ แช่น้ำแป๊บเดียวก็พองตัวดีแล้วครับ เราก็จะกรองน้ำออกนะครับ แล้วก็ใส่รวมไว้กับกุ้งเลยครับผมส่วนประกอบต่อไปนะครับที่สำคัญมากของ lobster thermidor นะครับนั่นก็คือตัวชีสซอสนั่นเองในการทำชีสซอสนะครับหม้อคือสิ่งที่สำคัญครับเราใช้หม้อสเตนเลสที่เนื้อหนาโครงสร้างหลายชั้นนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ดีเพราะว่าถ้าตัวหม้อของเราเนี่ยบางซอสของเราอาจจะไหม้ได้ง่ายนะครับเอาละครับในการทำตัวซอสไม่ยากเลยครับเราเอาหม้อนะครับมาตั้งไฟหลังจากนั้นก็ใส่เนยลงไปพอเนยละลายดีใส่แป้งสาลีลงไปครับใช้ตะกร้อคนให้แป้งสุก ระวังอย่าให้แป้งเปลี่ยนสีนะครับใส่นมลงไปทีละครึ่งพอข้นขึ้นแล้วนะครับก็ใส่ที่เหลือลงไปปรุงรสด้วยผงดาชิโชยุ คนให้เข้ากันดีซอสของเราข้นขึ้นแล้วนะฮะผมยกออกจากความร้อนครับผม ใส่ชีสนะครับ ชีสมอสซาเรลล่าในช่วงแรกเราจะใส่ไม่เยอะมากนะครับใส่ไปยี่สิบกรัมก่อนคนให้เข้ากัน ตอนนี้เตาอบผมเปิดไว้นะครับเป็นโปรแกรมไฟบนนะครับ เอาซอสชีสของเรานะครับ ลงมาในส่วนประกอบของ lobster ที่เราเตรียมไว้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ว้าว น่าทานมากๆหลังจากนั้นนะครับผมมีต้นหอมซอย คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วนะฮะเปลือกกุ้งที่เมื่อกี้เราเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ ตักตัว ส่วนผสมของกุ้งนะครับเข้าไปนะฮะ ชีสครับผมอีกเล็กน้อย เกล็ดขนมปังครับ แล้วก็จัดเรียงลงในถาดอบครับผม เสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับเพียงแต่เราจะเอาเข้าเตาอบเนี่ยครับให้ชีสด้านในละลายเคลือบดีแล้วก็เกล็ดขนมปังมีสีที่สวยผมเปิดเตาอบไว้นะครับโดยใช้โปรแกรมย่างไฟบนนะฮะใช้ความร้อนสูงสุดเลยครับ ใช้เวลาในการย่างไม่เกินห้านาทีครับ การใช้ความร้อนโดยการย่างแบบนี้นะครับมันจะใช้เวลาไม่นานข้อดีก็คือว่ากลิ่นของ ล็อบสเตอร์เนี่ยนะครับ เปลือกของเขาก็จะหอมขึ้นมาด้วยนะฮะ เรียกว่าเมนูนี้เป็นเมนูลูกผสมนะครับสไตล์ฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นนะฮะสุดท้ายผมก็จะโรยด้วยสาหร่ายป่นๆนะครับที่ชื่อว่าอาโอโนริครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกที่ผมนำมาฝากลองทำกันดูนะครับ
บางทีการที่เราเปลี่ยนอาหารการกินมันก็ก็เป็นโภชนาการที่ดีเหมือนกันนะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆอร่อยในสไตล์ของผมแต่ว่า ไม่เน้นเนื้อสัตว์วันนี้มาเปลี่ยนเป็นเป็นเห็ดหอมแห้งแทนก็แหล่งโปรตีนทางเลือกมันมีอยู่เยอะครับหลายอย่าง ปกติแล้วเมนูที่เราจะรู้จักกันก็คือแบบหมูฮ้องหรือหมูต้มซีอิ๊วนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนตัวเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนี่ยมาเป็นเห็ดหอมแห้งแทนถ้าถามว่าเห็ดหอมแห้งกับเห็ดหอมสดต่างกันไหมเนี่ยต่างกันแน่นอนครับเห็ดหอมแห้งเนี่ยคือการที่เราเอาไปทำให้มันตากแห้งนะครับก็ทั้งรูปรสแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยมันจะมันจะแห้ง มันจะแตกต่างกันมันจะ concentrate มากขึ้นเพราะฉะนั้น รสชาติกลิ่นทุกอย่างเนี่ยมันมันจะชัดกว่าแบบสดนะครับ เมนูที่เราจะทำวันนี้คือเห็ดหอมฮ้องเราจะใช้แทนเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายที่เราทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างคล้ายเนื้อสัตว์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังดีต่อสุขภาพด้วย ก่อนอื่นเลยนำเห็ดหอมครับไปแช่น้ำไว้ในชามจากนั้นเราก็มาหั่นเต้าหู้ครับให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยม ส่วนประกอบหลักของเห็ดหอมฮ้องเราเนี่ยครับก็คือสามเกลอนี่ครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยซึ่งเราจะต้องเอาไปโขลกก่อนครับ ส่วนประกอบของเราพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับนำกระทะขึ้นตั้งไฟครับให้ร้อนจากนั้นใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ นำสามเกลอที่เราโขลกไว้เนี่ยลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่น้ำปลาและน้ำตาลปี๊บลงไป เคี่ยวด้วยไฟเบาๆจนมีสีสวยนะครับจนสีเริ่มเข้มเป็นคาราเมล ถึงจะใส่เห็ดหอมลงไป จากนั้นเติมน้ำ ใส่โป๊ยกั๊ก ตามด้วยเต้าหู้ เราสามารถปรุงรสเพิ่มได้ด้วยน้ำมันหอย เมื่อใกล้เสร็จแล้วเนี่ยใส่ไข่นกกระทาลงไป ผัดให้เข้ากันและเคี่ยวให้งวด สุดท้ายครับแต่งหน้าด้วยผักชีครับ จะทำอาหารนะครับต้องมั่นใจครับอย่าไปกลัว อยากกินอะไรอร่อยๆก็เข้าครัวไปลองทำเลยลองผิดลองถูกไปเลยครับปรุงไปเรื่อยปรับไปเรื่อยจนเจอรสชาติที่เราชอบไว้มาเจอกับผมได้ใหม่ในช่วง Man at Work ครับกับเมนูสไตล์บ้านๆง่ายๆของผมครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
ความสนุกของการทำอาหารบางประเภทเนี่ยนะครับความสนุกของเขาอยู่ที่ความง่ายฮะเรียกว่าง่ายจนสนุกแต่ง่ายอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องอร่อยด้วยครับ เตาอบไมโครเวฟเหรอครับเขาทำงานด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับที่มีความยาวของคลื่นเนี่ยสั้นณที่ความถี่สูงๆครับมันจะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยสั่นยิ่งสั่นมากก็จะยิ่งร้อนเร็วนั่นจึงหมายความว่าไมโครเวฟสามารถทำอาหารได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญเราต้องคำนวณระยะเวลาแล้วก็พลังงานที่เราใช้ของตู้ไมโครเวฟเนี่ยนะครับให้เหมาะสมด้วยครับเค้กสูตรนี้เนี่ยนะครับภาชนะของเราต้องเข้าไมโครเวฟได้นะครับไม่มีพวกโลหะอยู่ตรงขอบๆนะฮะแล้วก็ภาชนะที่ผมใช้เนี่ยขนาดความจุอยู่ที่ประมาณหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง นะครับขาดเหลือเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะทำเค้กของเราเนี่ยในนี้แหละครับและเวลาที่ทำเนี่ยส่วนประกอบอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเวลาเอาของเข้าไมโครเวฟเราต้องเข้าทีละชิ้นนะครับทีนี้นะครับสำหรับตัวเจ้าช็อกโกแลตชิพเนี่ยนะฮะที่ผมใช้เนี่ยดีๆพอดีเขาออกมาเป็นแบบว่าซองเล็กๆบางทีเราอยู่หอหรือ <laughs> แบบว่าทำอะไรทานคนเดียวเราก็จะใช้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตชิพที่ออกแบบมาใช้สำหรับการทำเบเกอรี่โดยเฉพาะนะครับและขนาดก็เนี่ยฮะไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับฉีกถุงทีเดียวก็ใช้ได้หมดเลยครับเค้กสูตรนี้ใช้เวลาไม่นานครับเริ่มต้นจากการนำเนยนะครับเข้าไปละลายในไมโครเวฟเป็นเวลาสามสิบวินาทีครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงลงไปแล้วก็คนให้พอเข้ากันส่วนของไข่ไก่นี่นะครับเราจะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นใส่ตามลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยเกลือนมสดเล็กน้อยคนให้เข้ากันดีครับ แป้งเราใช้แป้งสาลีนะครับใส่ตามลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันช็อกโกแลตชิพในสูตรนี้ผมจะใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะแรกใส่ลงไปเลยคนให้กระจายทั่วดีช้อนโต๊ะที่สองโรยอยู่บนหน้าให้สวยงามครับเรานำเข้าไมโครเวฟเป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเค้กที่มีวิธีการทำที่แสนง่ายนะครับแล้วโดยรวมก็ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถรับประทานอุ่นๆเสิร์ฟกับไอศครีมโรยหน้าไอซิ่งหรือทานกับวิปครีมก็เข้ากันได้ดีนะครับ